สวัสดีครับสวัสดีเราเจียมวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็มาได้ครับ
อืมมาแทนเราเรามีรายการอยู่ไหม
มีอยู่ครับ
มีอยู่วันที่
ยี่สอง
ยี่สิบพอดีก็ดึงเรามานี่เลย แล้วเรารู้ตัวกี่วัน
ก็ตัวมัวก่อนครับ
เมื่อสองวันได้
ครับ
แล้วเราโอเคเราก็ซ้อมอยู่แล้วเนาะรายการมีอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยโอเคก็มาเลย แล้วก็ซ้อมที่ ที เอ็น เหมือนเดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมตอนเนี้ย
มีพวกโยคีรีราชเดชนอนที่ค่ายครับ
อ่าตอนนี้เราอายุ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
โลสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบเก้าหกสิบ
มวยสไตล์
ก็เตะขาต่อยมา
วันนี้ต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะไก่ทอง วันนั้นไปพลาดแพ้เขาแบบไหนอ่ะเบียดกันหรือว่าขาด
วันนั้นก็เบียดกันครับ
อ๋อเบียดเบียดกันวันนั้นก็ต่อยเวทร้อยยี่หกนี่เลย
ครับ ครับ
อืมและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อ่อนหน่อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ถ้าหายครับ
เปย์มั่ง
แพ้กันไหนครับ
พลาดไปคะแนนฐานเอกมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสาม โอ้ก็บีบอ๋อมันกลางวันแล้วมันบีบดิแต่คืนต่อยร้อยยี่หกวันนี้ต่อยร้อยยี่หกอีกกลางวัน
ครับ
อืมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
สองแล้วครับ
เป็นไงมั่ง
ก็จุดแปดครับ
จุดแปดเดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ใจที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะคืน คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็คุมมาประมาณสี่
สี่โลได้
สี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยทั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ
เราคนประเทศ
เมียมาครับ
เมียนมาอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยเชียร์นะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนรู้ตัวสองวันแต่มีรายการอยู่วันที่ยี่สิบ
ยี่ยี่สองครับ
ยี่สิบสองอ่ะวันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณครับไป